สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 7447 Take to Travel JO1 Official นะครับ วันนี้แอดมินก็อยู่ที่บนเขาสมอแคลงนะครับตำบลวังทองอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ห่างจากตัวเมืองมาก็ไม่เยอะนะครับ ประมาณสัก 5-6 กิโลนะครับ บริเวณนี้ วันนี้แอดมินก็จะมาทำบุญนะครับ ที่นี่นะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันหยุดนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ไม่ร้อนมากนะครับแดดประปรายนะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปไหว้องค์เทพก่อนนะครับอยู่ข้างบนนี้ครับ เข้ามาขึ้นมาข้างบนก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการนะครับ มีธูปนะครับ ให้เราแล้วเราก็หย่อนตังในตู้บริจาคนะครับ ตามศรัทธานะครับ เสร็จแล้วเราเอาธูปมาจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปนั่งไหว้อธิษฐาน ตรงหน้าองค์เจ้าพ่อนะครับ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปทำบุญผ้าห่อศพนะครับ อยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวแอดมินไหว้พระก่อน แล้วก็ไหว้องค์เทพก่อน เดี๋ยวค่อยเดินเข้าไปครับ
หากท่านนะครับที่มีพ่อแม่บุตรหลานนะครับหรือว่าญาติพี่น้องของท่านนะครับ ที่เกิดในนะครับปีขานนะครับปีมะเสงปีวอกปีกุลนั้นนะครับ ก็ขอเชิญนะครับที่เกิดปีขานนะครับปีมะเสงปีวอกปีกุลนะครับถามว่าปีวอกกุลในปีนี้ปีของท่านเป็นปีชงดวงของท่านนะครับปีนี้ที่สมพงษ์กันก็จะขอเชิญท่านนะครับมาลงรายชื่อ
เรามาอธิษฐานตรงนี้นะครับทำบุญบริจาคผ้าห่อโลงศพนะครับ เรามาอธิษฐานบริเวณนี้ หลังจากเราอธิษฐานเสร็จ เราก็เอากระดาษไปจุดนะครับ
มีพ่อแม่บุตรหลานนะครับหรือว่าญาติพี่น้องของท่าน
นี่ครับจุดกระดาษแล้วก็เอาหย่อนลงไปในกระถางนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับในการบริจาคผ้าห่อศพนะครับ จากนั้นเราก็ไปไหว้พระขอพรด้านบนนี่นะครับ จุดนี้นะครับ ซ้ายมือเราก็จะเป็น ร้านขาย ของฝากของที่ระลึกนะครับ ของวัตถุมงคลนะครับ องค์เทพต่างๆนะครับ เราก็สามารถซื้อไป ฝากญาติมิตรเราได้นะครับ เป็นของมงคลสำหรับ ตัวเราและก็ ครอบครัวนะครับ กิจการของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวแอดมินก็จะเดินไป ทำบุญข้าวสารต่อนะครับ ข้างหน้าเรานี่ก็จะเป็นโรงครัวนะครับโรงอาหารเราสามารถมานั่งทานได้นะครับ ทางขึ้นไปข้างบนนี่เราสามารถขึ้นไปไหว้พระใหญ่อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็มี จุดชมวิวอีกจุดนะครับ อยู่ด้านบนสวยงามเหมือนกันครับ เราก็เดินออกมาทำบุญ ข้าวสารกันครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับ มาที่นี่ทำบุญรวดเร็วมากครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ เราก็ แต่ละจุดก็มีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการครับ อย่างจุดนี้จุดทำบุญข้าวสารนี่ก็มีเจ้าหน้าที่ คอยอำนวยความสะดวกให้เรานะครับ จะมีทำบุญข้าวสาร มีโปรตีนเกษตร มีน้ำมันพืช แล้วก็มีน้ำตาลนะครับ สำหรับ สิ่งของที่เราทำนี่ครับ เราก็จะเขียนชื่อลงไปในถุง ข้าวสารเลยนะครับถุงโปรตีนเกษตรเลยนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะนำข้าวสาร น้ำตาลน้ำมันพืช โปรตีนเกษตรนี้เข้าโรงครัวเลยนะครับ ไม่ได้เอามาวนให้เรา ให้คนอื่นมาทำต่อนะครับ คือของใครของมันนะครับ การทำบุญ ข้าวสารที่นี่นี่คือ ทำ จริงเลยนะครับ แล้วก็ได้ทานจริงๆก็ได้บุญจริงๆนะครับ ทำปุ๊บไปลงครัวเลยนะครับ ไม่ได้มีมาวนนะครับ ไม่เหมือนที่อื่นนะครับ ที่นี่ทำ แบบไม่ต้องวนนะครับ นี่เราทำบุญก็ได้บุญจริงๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปอธิษฐานนะครับ ตรง องค์เทพแล้วก็วาง ข้าวสารไว้ เจ้าหน้าที่เขาก็ จะมาเอาข้าวสารเราไปนี่ครับ เราเขียนชื่อชัดเจนครับ แล้วไปอธิษฐานตรงองค์เทพข้างหน้านี่ครับ ข้าวสารเราก็ยกมาวางไว้ตรงนี้ครับน้ำมันพืชน้ำตาลข้าวสารนี่ครับวางตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะมาเข็นเข้าไปที่โรงครัวเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยว แอดมินก็จะเดินไปถ่ายวิว ดอกไม้ด้านล่างให้ FC ได้ดูแป๊บหนึ่งนะก่อนจะเดินทางกลับนะครับ
ไปหลักกิโลเหลือแต่ตะเกียบนะครับใช้ตะเกียบน้ำตลอดเหลือแต่ซองก็ใส่ถุงไว้ สำหรับเหลือต่อไปจะเป็นของที่ไปที่ออกมาจากนี้ หาบิณฑบาต แล้วเหลือนั้นนะครับที่พิธีแล้วก็แล้วให้ท่านนะครับได้มาตักบาตรครับปีหนึ่งสองผืนปีหนึ่งต่อคนนะครับ ปีหนึ่งต่อรูปนะครับ นะครับเชิญครับท่านถือใส่บาตรทุกคนทั้งจิตใจให้อร่อยได้ภายในบริเวณวัดวิหารนะครับ เชิญท่านทุกคนนะครับได้มา
หลังจากเราทำบุญเสร็จก็เดินลงมาด้านล่างนะครับ ก็มาถ่ายรูปมาดู ดอกไม้นะครับ เช็คอิน ตรงนี้ก็จะมีจุดเช็คอินตรงป้ายนี้ครับ ใส่ที่หกตึงนี่ครับหรือเจ้าพ่อหิ้งเจียตรงนี้นะครับ ก็ ให้เรามาถ่ายเช็คอินตรงนี้ได้เลยมีดอก ดาวเรืองนะครับ ประดับ ดอกจริงนะครับ ไม่ใช่ดอกปลอมนะครับ มีดอกไม้ ดอกดาวเรืองประดับ แล้วก็มองลงไปข้างล่างก็จะเป็นวิวสวยๆให้เราได้ถ่ายรูปนะครับ ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะครับที่ ประชาชนชอบขึ้นมาถ่ายรูปนะครับ มาเช็คอินมาถ่ายลง TikTok อะไรพวกนี้นะครับ สำหรับประชาชนท่านใดที่ยังไม่เคยมาก็ บริเวณนี้ก็อยู่ติดกับ ถนนหมายเลข 12 นะครับ จากเส้นพิษณุโลกไป เขาค้อนะครับ ก็จะอยู่ข้าง ถนนหมายเลข 12 เลยครับ เราเลี้ยวขึ้นมาประมาณ 500 เมตรก็จะถึงครับบริเวณนี้ สำหรับท่านใดที่อยากมาก็ขึ้นมาทำบุญได้ครับ แวะก่อนที่จะไปเขาค้อก่อนที่จะไปเที่ยว ก็สามารถแวะขึ้นมาทำบุญได้นะครับ บริเวณนี้ ก็ มาถ่ายรูปนะ ขึ้นไปข้างบน ก็จะมี พระธาตุยอดด้วนด้วยนะครับ เราก็สามารถไปไหว้ตรงนู้นได้ด้วยนะครับ ก็มีอยู่ 3-4 จุดนะครับบริเวณเขาสมอแขงนะครับ ตั้งอยู่ที่ อำเภอวังทองนะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวแอดมินก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบเที่ยงแล้วนะครับ จะไปหาอะไรทานกันในเมืองต่อกันครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง 7447 Take to Travel JO1 Official ด้วยนะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณ FC มากๆครับที่ติดตามให้กำลังใจ นะครับ ก็ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวแอดมินก็จะเดินทางกลับแล้ว ก็สวัสดีนะครับ เจอกัน คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ